3、语音。
3. Pronunciation.
第一部分。
Part 1.
第1到5题，听录音，从听到的三个词语中选出声调模式不同的一个。
Questions 1 to 5.
Listen to the recording. Among the three words and phrases you hear, mark the one that has a different tone pattern.
1 A 老年人。 B 买黄瓜。 C 史学家。2 A 表演家。 B 老年病。 C 洗白菜。3 A 买铅笔。 B 小说家。 C 总经理。4 A 打太极。 B 好问题。 C 老年组。5 A 好朋友。 B 找银行。 C 打长途。
第二部分。
Part 2.
第6到10题，听录音，画出句中你听到的三音节词语。
Questions 6 to 10.
Listen to the recording and underline the trisyllabic words and phrases in the sentences you hear.
6妈妈用洗衣机洗衣服。7今天北京的天气怎么样？8学校里有一家水果店。9小张去商店买东西了。
10，他们去火车站买票了。
ข้อ 4 ค่ะ เรามาถึงฮั่นจื่อนะคะ ตัวอักษรจีนนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า characters นะคะ第一部分 part ที่ 1 ค่ะ ข้อ 1 ถึงข้อ 2 ให้ดูตัวอักษรจีนที่ให้มาต่อไปนี้แล้วเลือกดูว่าตัวใดบ้างที่มีฝั่งทางซ้ายเหมือนกับตัวนี้นะคะเย่นะแล้วตัวไหนบ้างที่มีฝั่งทางข้างซ้ายเหมือนกับตัวนี้ก็คือฝั่งมือที่แบบยกขึ้นนะคะโอเคค่ะ เรามาดูกันฝั่งเย่ได้แก่ข้อ A นะคะ A แล้วก็มี C นะคะแล้วก็มี E นะคะแล้วก็มี F 4 ตัวนะคะ ต่อไปฝั่งมือที่ยกขึ้นอย่างนี้ได้แก่ B นะคะ B D G แล้วก็ตัว H ค่ะนะคะ สังเกตฝั่งตัวหนังสือ第二部分ค่ะ ตอนที่2นะคะข้อ 3เนี่ยเราจะมาดูปีซุ่นกันก็คือลำดับตัวอักษรนะคะของตัวที่ 1 ค่ะ ตัวนี้อ่านว่าไคนะคะไคถ้าไคเชอก็คือขับรถนะคะ ปกติไคตัวเดียวแปลว่าเปิดค่ะไคมี4สโตรกค่ะ E E R E R 3 E 2 3 4นะคะ4สโตรกค่ะ เราก็เขียนไปตาม E E R E 2 3 E 2 3 4แล้วก็ E 2 3 4นะคะ ต่อไปชื่อเชอค่ะ เชอแปลว่ารถนะคะ เชอก็มีทั้งหมด4สโตรกเหมือนกันค่ะ เขียนอย่างนี้ค่ะ E E และอันนี้ก็ไม่ยกมือหักอย่างนี้นะคะ E 2 3 E 2 3 4ค่ะ E E R E 2 3 E 2 3 4นะคะ E 2 3 4ค่ะเชอต่อไปเฮออุยหุยหุยนะคะหุยหมายถึงกลับนะคะ E เส้นนี้ไม่ยกมือค่ะ R E 2 3 E 2 3 4 E 2 3 4 5 E 2 3 4 5 6 นะคะ มีทั้งหมด 6 สโตรกค่ะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ค่ะ สำหรับ HSK 1 บทที่ 14 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ